สวัสดีทุกๆคนที่ดู Dome Pakorn Lam ออนไลน์ครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปลงใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์อย่างนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ที่จะต้องถ่ายแล้วก็จะมีข่าวดีมาบอกกับทุกๆคนว่าการติดตามชีวิตประจำวันของผมใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์เนี่ยจะมีขึ้นต่อไปใน YouTube ผมจะไม่ปิดไม่ย้ายทุกอย่างไปไหนนะครับ เพื่อทั้งแฟนในประเทศไทย แฟนที่ต่างประเทศและเพื่อความสะดวกของทุกๆคนในการเข้าชม ผมจะถ่ายคลิปลง YouTube ต่อไปนะครับ ส่วน Dome Pakorn Lam ออนไลน์ในซักทีวีเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของช่วงพิเศษ หรือคลิปที่เป็น Exclusive ต่างๆ คลิปหาดูยากต่างๆของผม อย่างเช่นช่วงจงดูที่ผ่านไปหรือว่าคลิปเบื้องหลังงานต่างๆ ซึ่งหาดูได้ยากนะครับ อันนั้นอาจจะจำเป็นต้องไปลงอยู่ใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์ในซักทีวีนะครับ ส่วน Dome Pakorn Lam ออนไลน์ใน YouTube ก็จะเป็นการตามติดชีวิตของผมแบบเรียลิตี้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ได้แจ้งให้ทราบ happy วันพุธทุกๆคน เจอกันใหม่ครับ